เดี๋ยวพี่มาเร็วๆพี่จุ๊บลงก่อนเร็ว บอลงก่อนลงก่อนลูกลงก่อนเอ้ยพาพี่นุ่มไปเล่นซื้อๆพาพี่นุ่มไปไหว้พาก่อนหนูจูบลงเร็วๆไปเดี๋ยวเราซื้อขนมมาฝากเร็วๆโอ้ยโอ้ย โอ้ยบูดไปทั่วทิพย์แล้ว ลูกคนติดหมดเลยไปลงเร็วๆลงลงลงลูกลง ไปลูกไป ไป ไปลูกไป ไม่ <laughs> ไอไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวไอก็มาไอไปซื้อของซื้อกับข้าวมาทำกินไงลูกไปหาพี่ไข่เร็วๆไปหาพี่ไข่กันหาพี่ไข่กันเร็วๆ ไปไปอยู่ลงก่อนลงก่อนลูกลงลง <laughs> เดี๋ยวไอมาเดี๋ยวไอมาลูกเดี๋ยวไอมา น้อย Don't do that Don't bite ไอ <laughs> โอ๊ยหมายตายนอนกิ่งเลย เออ
โอ้ยก็ไม่ได้คิดว่าจะมาถ่ายทำเนาะแต่ว่าเห็นสถานที่มันโอเคอ่ะน่าจะได้อ่ะ โอเคงั้นถือโอกาสนี้แล้วกัน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่กำลังมาชมรายการหมานุษย์พุธทอล์กวันนี้นะคะซึ่งปกติเราก็มาในวันพุธแบบนี้เวลาดี 12:34 น.นะคะวันนี้ขออนุญาตพี่วีระเปิดรายการคนเดียวนะคะแล้วก็ต้องขออภัยสำหรับคลิปที่อยู่ตอนหัวเรื่องนะคะที่พี่วีระเตะพี่ Droopy ลงจากรถเพราะว่าก็ไม่ได้วางแผนว่าจะมาถ่ายทำนอกสถานที่นะคะที่จริงแล้ววันนี้พี่วีระก็กะว่าจะถ่ายทำกับพี่ Droopy ที่ สตูดิโอจำเป็นของเราแต่พอดีว่าพาน้องๆมากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดนะคะก็เลยเห็น location มันพอได้แล้วก็บริเวณนี้นะคะก็ อยู่ในธรรมชาติที่ค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็มีพื้นที่ ระยะห่างสำหรับแต่ละคนเยอะมากนะคะ <laughs> ยาวเป็นกิโลไม่ใช่ประมาณสัก 50-60 เมตรได้นะคะพี่วีระต้องขออภัยนะคะ มาแอบอยู่ใต้โคนไม้ซึ่งมองเห็นแล้วมันให้รำลึกถึง ความสุขุมนุ่มลึกร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็สงบเยือกเย็นนะคะอย่างที่ จะเห็นได้ในเขตป่าลึกนะคะ พอเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วพี่วีราก็เลยคิดถึง เรื่องของการ สงบจิตสงบใจนะคะการออกสันโดษนะคะการออกจาก สังคมความวุ่นวายนะคะแล้วก็อยู่กับจิตกับใจของตัวนะคะ แล้วการออกมาแบบนี้นะคะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงอย่างไรกับมนุษย์พุทธทอล์ก episode วันพุธนี้ episode ที่11นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแค่การ ปูเรื่องการเกริ่นเรื่องนะคะการฝึกออกสันโดษการฝึกอยู่กับตัวเองนะคะโดยเฉพาะธรรมชาตินะคะจะช่วยเอื้ออำนวยให้เราฝึกอยู่กับตัวเองได้ง่ายขึ้นฝึกให้เราวางความกังวล ไม่ว่าจะเป็นความกังวลในรูปแบบใดได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะก็มาฝึกกันก่อนที่พี่วีราจะกลับไปสตูดิโอไปเล่าเรื่องนะคะของมนุษย์ผู้ทอล์กในวันนี้กับพี่ Droopy นะคะใน scene ในฉากที่คุ้นเคยกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยน location นิดนึงนะคะเป็น location ที่อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็สวย แป๊บนึงนะคะ ชูแวบเป็นอย่างไรล่ะคะ อันนี้ก็เป็น location ก้อนหินใหญ่ๆเลยนะคะ ก็ยังอยู่ในป่านะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ป่าลึกที่อันตรายมากนะคะ ขอสงวนชื่อไว้แล้วกัน ส่วนใครรู้ว่าที่นี่ที่ไหนก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ก็อย่างที่ได้บอกเกริ่นไปนะคะ ว่าวันนี้เป็นบังเอิญซีนบังเอิญฉากบังเอิญนะคะ ก็เลยเอามาเกริ่นเรื่องให้ดูนิดนึงก่อนที่จะเข้าเรื่องมนุษย์ผู้ทอล์กวันนี้ที่จะมากับคาถา การไล่รังควานหรือว่าคาถาไล่ผีนะคะที่ว่าไล่ผีนี่ผีอะไรพี่วีราไม่ใช่ผู้จอมขมังเวทหรือว่าผู้ฝึกปฏิบัติมีเวทอาคมอะไรนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้หลักที่ได้ยินมานะคะประกอบกับความชอบส่วนตัวนะคะแล้วก็จะมาเล่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวไม่ลบหลู่นะคะแล้วก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเรื่องเล่าที่พี่วีราจะนำมาเล่าในรายการต่อจากนี้นะคะแต่ตอนนี้ก็คือมาสงบจิตสงบใจก่อนเป็นซึ่งการสงบจิตสงบใจนะคะก็จะเป็นเหมือนกับวัตถุดิบพื้นฐานเบื้องต้นที่มีสาระแก่นสาระจำเป็นสำหรับการใช้คาถานะคะไม่ว่าจะเป็นคาถาอะไรก็แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอันนี้เป็นคาถาธรรมชาตินะคะที่ยึดอิงจากธรรมชาติและอาจจะมีการประยุกต์จากกับคำสั่งสอนนะคะไม่ว่าจะเป็นคำสั่งสอนที่เราได้ยิน ต่อกันมาหรือว่าเป็นคำสั่งสอนที่อ้างว่าอิงว่านะคะเป็นคำสั่งทางสั่งสอนทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดๆนะคะเพราะว่าตามความคิดเห็นนะคะที่พี่วีราได้สรณะมานะคะเราจะใช้คาถาอันใดก็แล้วแต่นะคะสิ่งจำเป็นที่เราต้องมีก็คือสตินะคะการควบมั่นการควบแน่นการยึดมั่นกับสตินะคะสติจะนำพานำทางเราให้เราสามารถร่ายมนต์คาถาได้ออกฤทธิ์ออกเดชมากที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขอย้ำอีกทีว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อความเปลี่ยนอั อรรถรสสยองขวัญนิดนึงไม่สยองหรอกเนาะพูดเล่นไปงั้นแหละให้มีสีสันเดี๋ยวไปเจอกันในสตูแล้วนะคะ
โอ๊ยเป็นจะสั่งใจร้ายมากเลยมนุษย์ไหนบอกว่าเป็นทาสมาแล้วไงใจร้ายแบบไม่ให้เราไปด้วยเลยแล้วก็ยันเราลงจากรถเฉยเลยแล้วพี่ชายของเรานะก็ใจร้ายมากเลยเราอุตส่าห์ทำตัวแข็งแล้วเขาจะได้อุ้มเราลงจากรถไม่ได้ก็ยังโจมเราลงจากรถได้เฉยแล้วเมื่อไหร่จะมานี่นะบอกว่าจะมาสตูดิโอโอ้ยซักซ้ายจริงๆแล้วพี่วาล่า
พี่กลับมาแล้วครับคุณ Droopy The Wolf Mart พร้อมแล้วใช่ไหมครับมาสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับ อยากห้องหายแล้วนี่ ทำไมเดินหนีไปโดนแบบนี้แล้วแม่กลับมาง่ายๆเลยอ่ะพี่ใจร้ายมากไม่ให้ผมไป เป็นตาสังแท้สวัสดีท่านผู้ชมหรือยังพี่เวล่า
พี่สวัสดีท่านผู้ชมไปแล้วครับคุณพี่ Droopy เพราะว่าพี่แอบเปิดรายการนอกสถานที่ไปแล้วนิดหน่อยขอจิบกาแฟนิดนึงนะครับขอบคุณมากเลย
เฮ็ดหน้าตาสวยกินกาแฟเฮาซื้อนี่เป็นตาสั่งหายคนอะไรก่อนไม่รู้เลย โอ้ย
ก็กลับมาเข้าสู่สตูดิโอแล้วนะคะต้องขออภัยด้วยให้พี่ Droopy นั่งรอที่สตูของเรานานไปหน่อยนะคะวันนี้พี่เวราก็อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้แล้วในตอนเบื้องต้นนะคะที่อยู่นอกสถานที่นั้นว่าจะมากับมนุษย์พุทธทอล์กตอนนะคะการ คาถาไล่ผีนะคะหรือว่าคาถาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่มารังควานเรานั่นเองเรื่องนี้นะคะพี่วีราก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์ แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะมาแชร์ประสบการณ์ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสำหรับบุคคลใดไม่เชื่อนะคะก็ไม่เป็นไรฟังนิทานนะคะถือว่าเป็นนิทานเล่าเรื่องไปนะ
ก่อนจะไปฟังนิทานของพี่เวลาก็มาฟังสุภาษิตหมาของพร้อมกันนะคะวันนี้สุภาษิตหมา มีแนะนำเสนอนะคะหมาหวงก้างนะคะก็คือหวงสิ่งของที่ตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์นะคะหรือว่าตัวเองก็ไม่สนใจนั่นเอง เป็นมนุษย์ก็เป็นหมาหวงก้างเป็นหมาก็เป็นหมาหวงก้างได้นะครับและท่านผู้ชมล่ะเป็นหมาหวงก้างหรือเปล่าครับโอเคคงจะหมดซีนผมแล้วบ่
หายใจเข้าลึกๆครับคุณพี่ Droopy เมื่อสักครู่นะครับพี่วีราได้ไปฝึกทำจิตนะครับดึงจิตให้กลับมาสู่ร่างกายโดยอาศัยธรรมชาติที่แวดล้อมเราอยู่นะครับซึ่งการรวบรวมจิตรวบรวมสติเป็นหนึ่งเดียวกันกับร่างกายนะคะก็เป็นสาระแก่นสารจำเป็นเบื้องต้น สำหรับการใช้พระสูตรทุกๆพระสูตรหรือว่าคาถาทุกๆคาถาให้ได้ผลนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่วีรานะคะ ก็อาจจะพูดได้เฉพาะในเชิงทฤษฎีหรือว่าในเชิงปฏิบัติที่ไม่ลึกซึ้งมากมายเพียงใดนะคะ เพราะว่าพี่วีราไม่ใช่จอมขมังเวทไม่ใช่ผู้ประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในครรลองศีลได้อย่างเคร่งครัดเคร่งเครียดนะคะ คือพี่วีราเป็นสายปุถุชนนะคะ ปรับเอาธรรมชาตินะคะ มาใช้ในชีวิตปัจจุบันชีวิตที่เราใช้โดยไม่สุดโต่งออกเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์นะคะ โดยในฐานะที่เป็นบุคคลธรรมดามากๆ เหมือนกันกับทุกๆคนนะคะ ทั่วๆไปในสังคมนี่แหละไม่ได้เป็นมีความวิเศษอะไรเลยนะคะ แต่ว่าแน่นอนแหละพี่วีราเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังมาฟังวันนี้นะคะ ก็อาจจะเคยมีประสบการณ์ แล้วก็ใช้พระสูตรคาถาหรือใช้จิตกระแสนะคะ ใดๆแล้วได้ผลในวิธีของตนก็มีเช่นกัน วันนี้พี่วีราก็อยากจะมาเล่าเรื่องนะคะ พี่ Droopy อ้าวทำอะไร
โอ้เซ็งตีเนาะก็อเวนเจอร์เหลือเกินทำยังกับมาเล่าเรื่องอเวนเจอร์พี่จ๊บก็แซงอะหันหลังให้กล้องดูภาพดอกทานตะวันที่จิตรกรเอกวาดดีกว่าจิตรกรเอ๊ะแต่ว่าไปว่ามาชื่อจิตรกรวีรนุช มันไม่ใส่ละตัวนี่ สัมพอละแนมดูดีๆแล้วมันไม่สวยเลยนะนั่นน่ะเอาลงเลยเด้อพี่
โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ปล่อยคุณพี่ Droopy นั่งยนต์ศิลปะต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่วีรนุชจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ การใช้คาถาไล่ผีในสูตรของพี่เลยดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องเล่าที่จะเล่าแค่กระชับย่อๆนะคะเกริ่นก่อนว่าในทางอีสานใต้นะคะ ที่ ติดกัมพูชาหรือว่าติดฝั่งเพื่อนบ้านลาวนะคะ ก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องคาถาเรื่องการประเพณีหรือว่าตำอะไรนะคะ คอสตอมคืออะไรวัฒนธรรมนะคะ ประเพณีท้องถิ่นที่ยึดถือกันมาที่ไม่ได้บรรจุบันทึกลงเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อย่างเช่นการเล่นผีฟ้าการถือผีการนั่นนี่นู่นต่างๆนานานะคะ ก็จะเป็น ประเพณีท้องถิ่นที่ยึดติดกันมา แต่นั่นนี่นู่นก็ไม่เกี่ยว <laughs> มาเข้าเรื่องนะคะ แต่ว่า ลูกหลานทางอีสานใต้เราก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ การยึดถือผีนะคะ แล้วใครยึดถือไม่ได้ผีนั้นก็จะ หิวโหยเล่ร่อน แล้วก็อาจจะเล่ร่อนไปรังควานคนอื่นก็มีนะคะ หรือว่าคนที่ยึดไม่ได้แล้วเอาไปทิ้งนะคะ ผีนั้นก็อาจจะ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอันตรายใครก็มีเหมือนกัน หรือว่าออกไป ปรากฏให้บุคคลอื่นเห็นก็มีเหมือนกันนั่นนี่นู่นเนาะมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เกริ่นไปแล้วก็อยากจะเกริ่นอีกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นกับพี่วีราจากที่เคยได้ยินแต่คนอื่นเขาเล่าให้ฟังแล้วเราก็ชอบฟังด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องผีนี่ใครๆก็ชอบฟังโดยเฉพาะตอนสมัยเด็กนะคะเราจะมานั่งล้อมวงพ่อไปหาปลาหากบในช่วงกลางคืนนะคะแล้วเขาก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้เราฟังเราก็ชอบมาก พอช่วงคริสตศักราช 2013 นะคะตอนนั้นพี่วีราอยู่ที่ เขตดงพญาเย็นหรือว่าในสมัยโบราณจะเรียกเขตเหล่านี้ว่าเขตดงพญาไฟนะคะเนื่องจากว่ามีโรคที่ฆ่าชีวิตแล้วก็มีโจรชุ่ม โจรชุ่มเหรอโจร เยอะ <laughs> นะคะโจรชุ่มโจรเยอะนั่นเองนะคะก็มีการนายฮ้อยตอนวัวตอนฝูงสัตว์นั่นนี่นู่นหรือว่ามีนายพรานเข้าไปล่าสัตว์ต่างๆนานาก่อนที่จะประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติในทุกวันนี้หรือว่าเขตป่าไม้ในทุกวันนี้นะคะหรือว่าเขตของที่อยู่อาศัยแล้วก็มีคมนาคมที่สะดวกมากขึ้นทุกวันนี้นะคะแต่ก่อนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ เราก็ไปอยู่ที่นั่นนะคะซึ่งพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะเราก็ไปอยู่ในฐานะที่เราไป ตามหน้าที่ไปทำงานตามหน้าที่แล้วก็อยู่ในศีลในธรรมในคลองธรรมธรรมดาแต่สิ่งที่จะเล่าก็คือตอนที่เราอยู่ในแคมป์พนักงานนะคะก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าตอนพี่วีราไป เข้าพักเนาะมันก็มีคนอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วแล้วเขาก็ย้ายออกไปแล้วก็ไม่ได้ทำความสะอาดห้องพี่วิราก็ต้องไปทำความสะอาดเก็บกวาดนะคะแล้วมีอยู่ตอนนึงก็ไปเก็บกวาดถึงตรงบริเวณคือนะคะแล้วก็เห็นว่ามันมีกรวยดอกไม้นะคะแล้วก็มีธูปมีเทียนอะไรอยู่ก็ไม่รู้แหละแล้วทีนี้ด้วยความเอะใจแล้วก็คิดเลยว่ามันอาจจะใช่แต่ว่าด้วยที่เราก็ไม่ได้มาบุกรุกนะคะเพราะว่าสถานที่แห่งนี้มันเป็นที่ของ พนักงานที่ นายจ้างให้พนักงานอยู่ได้นะคะเราก็แบบมาด้วยใจบริสุทธิ์นะคะเราก็บอกฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่รู้นะเราก็เอาไปทิ้งนะคะไปทิ้งแล้วก็เก็บกวาดแล้วก็อยู่ในห้องนั้นนะคะเป็นเวลาประมาณเดือนหนึ่งนะคะโดยที่ไม่ได้ฝันร้ายหรือว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแล้วหลังจากเดือนหนึ่งไปนะคะเราก็มีเพื่อนร่วมงานมาขอเปลี่ยนห้องนะคะเพราะว่าเขาต้องการทำเลห้องนี้และห้องนั้นแล้วก็โอเคไม่เป็นไรเราก็สามารถย้ายไปได้อีกแค่ 2-3 ห้องเถิบไปนะคะก็ย้ายไปพอย้ายไปอยู่ห้องใหม่ได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ แล้วมีอยู่คืนหนึ่งเราก็นอนเพราะว่าพี่วีราทำงานกลางวันเสร็จแล้วเราก็รับงานพิเศษนะคะเป็นงานแบบงานแปลงานเอกสารนั่นนี่นู่นแล้วก็ทำจนดึกนะคะประมาณเที่ยงคืนแล้วก็นอนนะคะนอนปกติเสร็จมันก็มารู้สึกตัวประมาณสักช่วงตี 3นะคะรู้สึกแบบ นอนอยู่นะคะไม่ได้ตื่นแบบตื่นตอนเช้าตื่นรู้สึกตัวเต็มที่นะคะมันจะเป็นรู้สึกกึ่งกึ่งหลับกึ่งกึ่งตื่นว่ามียายแก่ๆนุ่งซิ่นนะคะผมสั้นสีดอกเลาและหลังค่อมหลังโค้งนะคะแล้วก็ ผ้าสิ้นแบบลาวๆนะคะหรือว่าผ้าสิ้นแบบอีสานตอนล่างนะคะแล้วก็เสื้อขมุกขมัวนะคะทั้งชุดนะคะแล้วเขาก็มาเคาะประตูหลังห้องเนาะ ประตูหลังห้องที่จริงแล้วด้านหลังห้องของเราก็เป็นป่าละเมาะอีกนะคะก็มาเคาะป๊อกป๊อกป๊อกอันนั้นคือในความกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงอาจจะเป็นเรื่องจินตนาการก็ได้เนาะรับฟังด้วยวิจารณญาณอีกแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ได้ยินแบบนั้นแล้วจิตแรกของพี่เลยก็คือปฏิเสธ no ก่อนเพราะว่าจากที่เราโตมาในแถบนั้นแล้วก็ได้รับฟังเรื่องเล่าต่างๆนะคะก็ปลูกฝังว่า
ถ้าว่าเรื่องนี้จะยาวโอ้
หากอะไรทักอะไรเรียกอย่าขานรับ
ยมันเป็นตาคือไหมอเวนเจอร์จริงๆถ้ามีหล่อๆเหมือนกัปตันอเมริกาก็ว่าไปอย่าง
ถ้าเขาถามก็อย่าตอบ yes นะให้ say no ไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นเนาะพี่ก็แบบ ไม่ได้คือเขาบอกว่า
โอ้ยนั่งหันข้างหันหลังหันเอวให้ก่อนนะ
ขอเข้าไปในห้องอันนั้นในความรู้สึกเนาะแล้วพี่ก็บอกว่าไม่ได้ห้ามเข้ามาในห้องนะ
โอ้ยจะมาเป็นตาเบื่อหน่ายแท้
อันนี้ไม่ใช่ห้องของคุณแล้วฉันไม่เคยรู้จักกับคุณอย่าเข้ามาเลยในห้องนี้แต่เราพูดเป็นภาษาอีสานกันเนาะเสร็จแล้ว
เมื่อใดมันจะจบว่า เรื่องนี้มันจะสรุปอีกเร็วไหมเนี่ยฮะ
เขาก็ยืนเคาะอยู่แบบนั้นก็ไม่ไปแล้วความรู้สึกนะคะมันก็รู้สึกแบบกลัวเนาะรู้สึกแบบ
อยากฟังแบบเร็วๆโอ้ยนอนฟัง นอนหลับไปเลยก็ได้บ่ เบิ่งยังเล่าต่ออีก
ร้อนวูบตรงท้ายทอยอะไรแบบนี้แล้วสันทางของเราหรือว่าร่างกายเนื้อตัวของเรามันจะรู้สึกแบบวูบวาบขึ้นมาในตอนนั้นเนาะตอนที่ตั้งแต่เขาเคาะแล้วก็พยายามแบบ
พอสิหลับถ่าแล้วเด้อ ท่านผู้ชมก็อดฟังเอาเด้อ พี่ตุ๊บจะนอนหลับถ่าแล้วมันไม่มีประโยชน์ไม่มีซีนให้เราเล
มาแล้วค่ะคาถาที่เราท่องมาตั้งแต่สมัยเรียนพุทธ
ยโอ้เป็นแต่สั่งให้ จังซี่แหละ
ศาสนา
หลังๆมามีแต่เล่าเรื่องคนเดียวเลยไม่ให้เรา
ในโรงเรียนนะคะในโรงเรียน มัธยมเนาะท่องเลยท่องแน่นอนนะคะไม่เก่งบาลีแบบนี้ท่องผิดท่องถูกท่องถูกท่องผิดมันผิดมากกว่าถูกด้วยซ้ำนะคะแล้วยิ่งท่องยิ่งรนยิ่งท่องยิ่งกลัวนะคะยิ่งท่องยิ่งตื่นนะคะตระหนกนั่นเองอาจจะไม่ได้กลัวแบบขนาดรนรานแต่ว่ามันมีความตระหนกแล้วก็ไม่สามารถสำรวมสติได้กับตัวเองนะคะแล้วก็กลัวแล้วก็ท่องแล้วก็ไม่ไปนะคะก็เคาะอยู่อย่างนั้นแล้วก็บอกว่าขอเข้ามาในห้องแล้วก็บอกไล่อยู่งั้นก็บอกว่าไม่ได้มันไม่ใช่ห้องของคุณเราไม่รู้จักกับคุณนะนี่นู่นเราไม่มีกรรมต่อกันจะเข้ามาทำไมนะนี่นู่นนะแล้วทีนี้มันก็ไม่รู้สึกส่วงวะ
พูดเลย นอนดีกว่าเด้อ ฟังนางไปแล้วกันนะอดเอาดอนเด้อท่านผู้ชมนะครับเด้อ
<laughs> หรือว่ารู้สึกแบบ ลุล่วงหรือว่ารู้สึกแบบมันคลายออกสักทีนะคะพี่ก็เลยแบบตั้งจิตขอให้ตายายที่ปกป้องดูแล ท้องที่ถิ่นแห่งนั้นที่เราพำนักอยู่นะคะช่วยนะคะหรือว่าจะเรียกว่าภูมิเจ้าที่ก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นภูมิเจ้าที่ที่เคยเป็นคนอยู่บริเวณนั้นมาก่อนเนาะก็บอกตายายช่วยหน่อยนะคนคนนี้มารังควานเราหรือว่าสิ่งสิ่งนี้มารังควานเราแล้วเราไม่รู้จักด้วย
ยาวไป ยาวไป
แล้วตายายก็
ยาวไปเลยบ่ต้องสนใจพี่ตุ๊บก็ได้เด้อ
ดูแลบริเวณนี้อยู่ช่วยบอกเขาทีนะคะว่า
พี่ตุ๊บสินอนถ่าแล้วง่วงขนาดนี้เราเรื่องใด
ให้ออกไป นะคะแล้วหลังจากที่พี่ วีราพูดตรงนั้นเสร็จเนาะก็รู้สึกแบบ
เฮ้ยมนุษย์เนาะมโนภาพจินตนาการนี่มันล้ำเลิศจริง
โล่งแล้วก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็ไม่รู้สึก ร้อนสู้ตรงคอหรืออะไรแล้วก็เลยตื่นนะคะตื่นมา
ๆแล้วคาถาละเมื่อไรจะใช่นี่โอ้ย
แล้วก็รู้สึกแบบมันยังตี 3กว่าอยู่งั้นนอนต่อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปทำงานประมาณ
จะใช่ไหมคาถาน่ะคาถาน่ะโอ้ย
9 โมงเช้าแบบเนี้ยเราก็นอนต่อจน
รับจริงๆเลยเด้อ
7 โมงนะคะก็จบไปในตอนนั้น นั่นก็จบไปนะคะเป็นเรื่องแรกนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นแบบนี้กับพี่วีรานะคะก็ยังไม่ได้ใช้คาถาอะไรเลยนะคะก็คืออันนี้ วิงวอน <laughs> ขอความช่วยเหลืออย่างเดียวแต่ว่าที่ไม่ได้นัดหมายหรือว่าไม่ได้วางแผนนะคะก็คือเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคริสตศักราช 2020 ก็คือราวๆ 2 ปีที่ผ่านมานี่เองนะคะหรือว่าปีกว่าที่ผ่านมาตอนที่พี่วีราย้ายมาอยู่ที่บ้านที่ศรีสะเกษนะคะก็อยู่บ้านแบบท้ายปลายนาเป็นกระท่อมปลายนาแล้วอยู่หลังสุดท้ายของหมู่บ้านด้วยนะคะก็คือเราเพิ่งย้ายออกมาจากตัวเมืองนะคะแล้วก็มาทำกระท่อมอยู่บนหนองบนสระของตัวเองด้วยแล้วก็อยู่ท้ายสระก็จะเป็นหนองหมู่บ้านหรือว่าเป็นเขาจะเรียกเป็นหนองใช่ใช่เป็นบึงหรือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำของตำบลนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็อยู่ไปเกือบ เดือน2เดือนนะคะ พี่คายซึ่งเป็นพี่ชายของพี่ Droopy นะคะก็กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะเสร็จแล้วเรื่องพีคก็เกิดขึ้นตรงที่ อยู่ไปสักอาทิตย์หนึ่งนะคะไม่รู้อย่างไรนอนนอนอยู่ไออาการแบบเดียวกันนี่เกิดขึ้นนะคะก็ราวๆตี 3กว่ารู้สึกสะดุ้งตื่นหรือว่าตื่นแบบสลึมสลือนะคะเสร็จแล้วก็ เห็นคราวนี้มา2คนนะคะผมสั้น นั่งยองๆเลยนะคะใส่ซิ่นใส่เสื้อสไตล์เดียวกันกับยายคนแรกเลยนะคะก็คือสไตล์แบบอีสานใต้นะคะแบบสีคล้ายๆกับ สีที่เผ่ากุยหรือเผ่าเขมร หรือเผ่าเยอนะคะในอีสานใต้นี้จะชอบใส่กันนะคะก็คือสีค่อนข้างออกเทาๆดำๆหน่อยนะคะสีเหมือน ย้อมมะเกลือนะคะเสร็จแล้วนางก็มาคราวนี้ไม่ได้ใจดีเหมือนครั้งแรกที่พี่เห็นเมื่อประมาณ7ปีก่อนหน้านะคะอันนี้ก็มาละแล้วทีนี้นางก็2คนนะคะนั่งยองๆหันหน้าเข้ามาหาเรานะคะแล้วก็มีที่พีคกว่านั้นก็คือมีถ้วยมาด้วยนะคะก็คือ เป็นแก้วน้ำแบบโลหะนะคะแล้วในนั้นก็เหมือนจะใส่พวกอาจมหรืออะไรก็ไม่รู้คือมันเป็นเหมือนจินตนาการที่มันเราก็ไม่เคยได้จินตนาการแต่มันเกิดขึ้นโดยที่เราก็ไม่ได้คิดไม่ได้หมกมุ่นสิ่งนั้นมาก่อนแล้วมันเกิดขึ้นนะคะแล้วนางหันหน้ามาทั้งสองคนนะคะแล้วก็บอกว่ากูจิมาเอาผัวมึงอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วพี่วีระก็บอกว่าไม่ได้นะ ผัวของฉันก็คือผัวของฉันจะมาขอจะมาเอาได้ยังไงแล้วนางก็บอกว่าจะเอานะแล้วทีนี้พี่ก็มาอีกแล้วนะคะคือในอารามประมาณแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นนะเราก็ใช้คาถามาอีกแล้วค่ะ ปาลีนะคะก็ไม่รอดอีกนะคะอิติปิโสก็ไม่เคยจะถูกนะคะก็คือไม่จบแล้วก็มันมั่วนะคะเนื่องจากเราอยู่ในภาวะตระหนกหรือว่าจิตของเรามันฟุ้งนะคะมันจะท่องจำอะไรก็ไม่ได้แล้วปกติขนาดมีสติเต็มเรายังจำบทท่องแบบ ปาลีไม่เต็มบทไม่ครบบทไม่ smooth นะคะเสร็จแล้ว ก็ลองทีนี้มันไม่ได้ผลเนาะก็เลยลองแบบที่มันจิตมันก็ประวันนึกกลับไปตอนปี 2013 เลยว่าเราเคยขอให้ตายายช่วยได้ผลครั้งนี้ก็เลยขอแถนบ้านภูมิบ้านช่วยซิจะได้ผลไหมนะพี่ก็เลยลองดูว่าปู่เอ้ยเพราะว่าทีนี้นะคะ ตามอีสานเขาจะมี เรียกปูตาเนาะปูตาบ้านเราก็จะให้ปูตาบ้านนะคะก็เรียกเลยปูตาเนี่ยใครก็ไม่รู้มาให้แล้วเนี่ยรังควานเนี่ยเรามาเป็นลูกบ้านที่นี่นะช่วยปกปักรักษาช่วยไล่ออกไปทีนะทีนี้ก็ไม่ไปยังนั่งอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมเลยนั่นนี่นู่นนะคะพี่ก็อ๋อตระหนกมากกว่าเดิมนะคะก็รู้สึกกลัวขึ้นมากกว่าเดิมเพราะเราก็อยู่แบบป่าไฟก็ยังไม่สว่างมากเนาะ ทีนี้ก็ นอนแบบกลัวอยู่นั่นที่จริงนะคะรวมๆแล้วมันก็น่าจะไม่เกิน10นาทีนะคะแต่ว่าในความที่เรากลัวอยู่มันรู้สึกเหมือนนานมาก พลันนึกถึงคำครูคนหนึ่งนะคะครูบาอาจารย์คนหนึ่งที่ท่านได้ มาให้คำแนะนำนะคะอันนี้ท่านอาจจะให้คำแนะนำแตกต่างไปในแต่ละคนนะคะแต่สำหรับพี่วีราน่าจะเป็นแบบว่าหนึ่งเราไม่เก่งปาลีนะคะแล้วท่านก็เลยบอกเส้นลัดว่า ลูกเอ้ยให้ใช้การท่องสั้นที่สุดไม่ต้องเอาบทท่องที่มันวิลิสมาหลาเพราะว่าใจสำคัญของการท่องก็คือการดึงเอาสติของเรากลับมาที่จิตมาที่ตัวของเราเท่านั้นเอง พี่เวลาก็เลยนึกเออลองนะโมแล้วกันนะโมนี่ท่องมาตั้งแต่เกิดใครๆก็ท่องได้แล้วคือคนไทยคนพุทธเนี่ยท่องนะโมตัสสะได้แน่นอนนะพี่ก็เลยท่องนะโมคือไม่หลงแน่นอนแล้วมันสั้นด้วยนะคะก็ท่องแล้วมันเริ่มรู้สึกเห็นผลจริงนะคะก็คือที่เห็นผลไม่ใช่เพราะว่าผีกลัวนะโมนะคะแต่จิตของเราเริ่มจากที่ฟุ้งกระเจิงกระเจิดไปไหนก็ไม่รู้แล้วมันทำอะไรไม่ถูกมันกรังมัน ตระหนกนั่นเองนะคะก็เลยจิตจะเริ่มค่อยๆกลับคืนมาสู่ร่างสู่สติกลับมาสู่จิตนะคะสู่ร่างของเรานะคะเริ่มไม่แตกซ่านละนะคะเริ่มอยู่กับตัวเองนะคะยิ่งท่องก็เริ่มยิ่งนิ่งยิ่งนิ่งก็รู้สึกเหมือนกับว่า เราก็พูดคุยทีนี้เหมือนถ้า เราจะเรียกแบบอเวนเจอร์หน่อยๆเราก็เรียกว่า คลื่นความถี่เดียวกันสื่อสารกันได้อะไรประมาณนั้นนะคะพอจิตเรามาอยู่กับตัวปุ๊บเราก็แบบ ขอให้เขาไปนะคะแล้วก็เหมือนกับมัน work ตรงนั้นนะคะก็เลยกลายมาเป็นประสบการณ์การใช้คาถาของพี่วีรานะคะที่สมบูรณ์ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะก็คือหัวใจของการใช้คาถาไล่ผีคือการรวบรวมสติ สมปดีของเรานะคะให้กลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิตกับร่างกายนั่นเองที่จริงเรื่องเล่าตรงนี้นะคะก็เอามาเล่าให้ไม่อยากให้กลัวไม่อยากให้งมงายนะคะแต่เชื่อแน่ว่าไม่ว่าเราจะจินตนาการไปเองหรือว่าเราได้รับการฟังเรื่องเล่าจากคนรุ่นก่อนนะคะแล้วก็มันฝังอยู่ในหัวแล้วทำให้เราเกิดภาพจินตนาการเองได้หรือว่ามันเป็นสิ่งที่จริงก็แล้วแต่อันนี้ไม่ลบหลู่กันนะคะถ้าหากเกิดในภาวะตระหนกตกใจจะตระหนกเพราะผีเพราะรถเพราะสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะสิ่งสำคัญเลยหัวใจสำคัญก่อนการร่ายคาถาทุกครั้งก็คือการดึงสตินะคะพอสติเรานิ่ง เราสมบูรณ์แข็งแรง เราสามารถที่จะร่ายคาถาในคลื่นความถี่ที่ตรงกับ เครื่องรับนะคะแล้วมันก็จะ work นั่นเองอันนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะซึ่งแต่ละบุคคลอาจจะมีประสบการณ์แตกต่างกันไปนะคะก็เคารพซึ่งกันและกันเนาะก็หวังว่านะคะหมานุษย์พุททอล์ก episode นี้จะไม่น่าเบื่อเกินไปและพี่วีระไม่อยากจะมาเล่าแบบขนหัวลุกนะคะก็มาเล่าแบบสนุกๆเนาะเราอยู่ในศตวรรษที่21กันแล้วจบแล้วนะคะพี่ Droopy ฝากรายการหน่อยได้ไหมครับพี่รู้ว่าหมาเขาไม่มีประสบการณ์แบบนี้กันหรอกเนาะจริงไหมพี่ Droopy
อ๋อพี่เวล่าก็พูดเกินไปมาไม่มีประสบการณ์เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าอันไหนมันคนหรืออันไหนมันผีมันก็เหมือนเหมือนกันงั้นผมจะฝากรายการนะครับมนุษย์พุทธกลับมาชมช่อง Droopy The Wolf Watch เวลา 12:34 น.ในวันพุธเด้อวันพุธข้ามวันพุธ จนกว่าเราจะว่างมาทำทุกพุธได้นะครับซีนของผมก็มีอยู่แค่นี้เนาะคือเป็นตาเหลือตนที่ของแท้ วิดีโอตั้ง 20-30 นาทีให้เราพูดไม่เกิน 5 นาทีงั้นขอฝากรายการอีกรอบนะครับมนุษย์พุทธทอล์กดำเนินรายการโดยพี่วีราเดอะทาสหมาแล้วก็พอมโดรปี้เดอะวอลฟมัชนะครับเวลา 22:34 น.ทุกไม่ใช่ทุกวันพุธในวันพุธนะคะมาติดตามที่ช่อง YouTube Droopy the Wolf Much นะครับเด้อวันนี้ผมกีฬาไปแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับคุณพี่ Droopy ที่ อนุญาตให้พี่ใช้เวลามากมายแบบนี้สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
โอ้ยสามี